สวัสดีครับ สวัสดี <laughs> สวัสดียามเช้าที่ชุ่มฉ่ำ เนี่ยชุ่มฉ่ำนิดหน่อย พรมน้ำมนต์ครับพรมน้ำมนต์แบบพรมน้ำมนต์นะครับผม ตอนนี้อยู่หลังโรงพยาบาลรามา มาส่งลูกค้าประจำเสร็จเมื่อกี้นี่ครับ เลยเลาะมาหลังโรงพยาบาลรามา เพื่อ ที่จะไป รับลูกค้าที่ชลบุรีครับผม ตอนนี้ 6:29 น.ก็ ไปถึงหน้าประมาณ2 โมงครับ ชลบุรี บรรยากาศ ก็ ชุ่มฉ่ำครับผม รับชมอยู่จังหวัดไหนบรรยากาศเป็นยังไง คอมเมนต์มาได้นะครับผม คอมเมนต์มาได้เลย วันนี้มี2งาน ครับ ตอนเช้าก็เนี่ยต่างคนต่างทำงาน นี่ตอนนี้อยู่ ลาบานลามา นี่เข้ามุ่งเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา โอ้ตอนนี้โล่งแล้วครับ ตึกใบหยก ใบหยกสกายครับ ท่านใดที่สนใจแท็กซี่ จองคิวกันมาได้นะครับผม ตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้ ก็คือพรุ่งนี้23 23 ถึง 27 ครับมีคิวว่างอยู่ครับผม ใครจะไปไหนติดต่อมาได้นะครับแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ บริการไปทำธุระหรือไปเที่ยวหรือนำเที่ยวนะครับผมหรือว่าเช่าเหมาลำได้เลยครับผม ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้เลยครับผม ที่ 0926143880 เลยครับผม สิ้นเดือนไปนครศรีธรรมราช 28 29 30เขาว่าไว้ 3 วันก่อนนะครับผม ไปนครครับ พาลูกค้าไปงานขาวดำ นครที่อำเภอจุฬาภรณ์ อำเภอจุฬาภรณ์ บรรยากาศท้องฟ้าก็เปิดนะครับผม พรำพรำพรำตกมา พรมน้ำมนต์เช้าให้หน่อยครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กับช่องขาเลาะชาแนลนะครับผม สำหรับวันนี้การจราจรเช้าๆก็คล่องตัวครับผม ตอนนี้อยู่ถนนศรีอยุธยาแยกศรีอยุธยา ตัดพระราม 6นะครับผม จะมุ่งหน้า จะไปรับลูกค้าที่ชลบุรีครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กับช่องขาเลาะชาแนลครับผม ตอนนี้หาผู้ร่วมเดินทางอีก 401 คนจะครบ เป้าหมายครับ เป้าหมายที่ตั้งไว้คือ 1,000 คนครับผม 1,000 คนครับ จะถึงเมื่อไหร่ก็ ยังไม่รู้ครับ เพราะว่า ส่วนมากคลิปก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายครับ เพราะว่า ยุ่งกับการขับรถครับผม คลิปนี้ก็ ขอวางคลิปเป็นแค่นี้นะครับผม จะขับรถก่อนครับ สวัสดีครับ